วีล่าจากครึ่งเทพผู้อ่อนแอสู่ราชินีแห่งรัตติกาลเรื่องราวของวีล่าจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันใน GreatDayOff เลยครับก่อนที่วีล่านะครับจะเข้าสู่ร็อกฮามนะฮะวีล่าเนี่ยเคยเป็นเผ่าครึ่งเทพครับแล้วก็ไม่มีพลังอำนาจใดๆทั้งสิ้นครับซึ่งเป็นที่รู้กันดีนะฮะว่าเผ่าครึ่งเทพเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบครับแต่ไม่ใช่กับวีล่าครับเพราะวีล่านะครับเป็นเพียงส่วนน้อยของครึ่งเทพนะครับที่เกิดมาพร้อมกับความไม่สมบูรณ์แบบครับวีล่าต้องดิ้นรนในแต่ละวันเพื่อเอาตัวรอดด้วยไหวพริบของเธอรวมถึงสอนสิ่งที่เธอรู้ให้กับคนอื่นๆจนเธอได้ถูกขนานนามว่านักปราชญ์แห่งดินแดนครับและหนึ่งในผู้มาเยือนของเธอนะครับก็คือมาลอสครับซึ่งมาลอดเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็โมโหง่ายครับแต่ลึกๆแล้วนะฮะในใจของมาลอดเนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเด็กน้อยใสบริสุทธิ์เลยครับซึ่งภายใต้การชี้นำของวีร่านะฮะทำให้มาลอดสามารถเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของตนเองได้ครับแต่แล้ววันหนึ่งครับเมื่ออารยธรรมเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆกลุ่ม Temple of Light นะครับได้ตราหน้าพวกครึ่งเทพอย่างวีล่าว่าเป็นพวกนอกรีตครับจนท้ายที่สุดนะครับพวกครึ่งเทพก็ถูกส่งไปยังเทือกเขาออเพรียนนะครับภายใต้การดูแลของจอมเวทแห่งเวดาครับด้วยร่างกายที่อ่อนแอนะครับทำให้การเดินทางของวีล่าเนี่ยดูไม่ค่อยสวยงามนักฮะวีล่าพยายามขอความช่วยเหลือจากเหล่าทหารต่างๆจาก Temple of Light นะครับให้ช่วยเดินให้ช้าลงหน่อยนะครับแต่กลับไม่มีใครสนใจวีล่าเลยครับนอกจากไม่สนใจแล้วนะครับยังกลั่นแกล้งวีล่าในระหว่างเดินทางอีกด้วยครับแต่วีล่านะครับก็รอดพ้นมาได้ด้วยการช่วยเหลือของมาลอสและคนอื่นๆในคณะเดินทางนะครับซึ่งทำให้ความเกลียดชังต่อ Temple of Light เนี่ยเกิดขึ้นภายในใจของวีล่าครับหลังจากที่วีล่าอาศัยอยู่ในหุบเขาออเพรียนได้ไม่นานนะครับการกระทำของวีล่าเนี่ยก็ทำให้ผู้นำแห่งเวด้านะครับรู้สึกพอใจเป็นอย่างมากนะครับเขาถึงขั้นเซ็นสัญญากับวีล่าว่าจะช่วยรักษาสิ่งที่ผิดปกติในร่างกายของวีล่าครับให้กลายเป็นครึ่งเทพที่สมบูรณ์แบบอีกด้วยครับแต่มันก็ไม่ทำให้ความเกลียดชังต่อ Temple of Light ของวีล่าลดลงเลยครับวีล่าคิดว่าพระเจ้าจงใจสร้างครึ่งเทพอย่างเธอมาให้เป็นผู้ปกครองโลกใบนี้ด้วยทำให้วีล่าเริ่มคิดที่จะสร้างโชคชะตาด้วยมือของเธอเองครับหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มต่อต้านได้ถือกำเนิดขึ้นโดยวอลคาร์ดครับผู้ที่ประกาศเป็นปรปักษ์กับ Temple of Light และวีล่านะฮะก็เข้าร่วมทันทีโดยไม่ลังเลอะไรทั้งสิ้นครับด้วยความสามารถของวีล่านะฮะทำให้กลุ่มผู้ต่อต้านชนะพวกทหารของ Temple of Light ได้ครับและพากันหนีออกมาได้สำเร็จฮะหลังจากนั้นก็ได้ก่อตั้งกลุ่มใหม่ที่มีชื่อว่า The Abyss ครับความเฉลียวฉลาดของวีล่าทำให้วีล่าเนี่ยได้กลายเป็นที่ปรึกษาและนักวางแผนให้แก่วอลคาร์ดและมาลอสครับและด้วยการวางแผนของวิลล่านะฮะทำให้กองทัพของ The Abyss เนี่ยถือว่าเป็นกองทัพที่ต่อกรได้ยากมากๆ1กองทัพเลยครับว่ากันว่านะฮะวีล่าถูกเรียกว่าราชินีแห่งรัตติกาลนะครับเพราะว่า วีล่าเนี่ยได้รับพลังจากมันยารานะครับ ซึ่งมันยารานะครับก็คือบรรพบุรุษรุ่นแรกแห่งความมืดนั่นเองครับ หลังจากที่วีล่าได้รับพลังนะครับ ร่างกายของวีล่าดูแข็งแกร่งและงดงามขึ้นเป็นอย่างมากครับ ในกองทัพของ The Abyss นั้นนะครับ มาลอสเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดแห่งจอมทัพ และเป็นผู้ปกครอง The Abyss เพียงแค่ในนามเท่านั้นครับ เพราะที่แท้จริงแล้วผู้ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังจริง ๆ ก็คือวีล่าเหมือนดังที่อิลูเมียได้ทำใน Temple of Light ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ GreatDayOff ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ